ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ Someday Channel หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ตามชื่อคลิปนะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะคะ สบู่ดาวเรืองจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะ ก็เป็นสบู่ล้างหน้าที่เหมาะมากๆสำหรับคนเป็นสิว จริงๆอ่ะแอนเคยใช้เจลแต้มสิวของเขาเจลแต้มสิวดอกดาวเรือง เห็นแบบมีหลายๆคนรีวิวอยู่ตัวนั้นอ่ะคือใช้แต้มแล้วแบบสิวยุบพอเขาออกสบู่ล้างหน้ามาแอนก็เลยได้ลองใช้นะคะ ไปดูกันว่าแอนใช้ยังไงนะคะ หลังจากที่แอนใช้แล้วเนี่ยแอนรู้สึกว่าสิวแอนอะแห้งแล้วก็ยุบ พวกเป็นแบบสิวผดอะไรเงี้ยก็เริ่มยุบนะคะ สิวอักเสบเงี้ยแอนรู้สึกมันช่วยได้ดีมากเรื่องสิวอักเสบมันจะรู้สึกแบบมันแห้งแล้วก็ยุบไปเร็วเหมือนกันนะเนี้ยหลังจากแอนใช้แล้วเนี่ยหน้ามันมันน้อยลงนะคะ คือมันไม่เหมือนสบู่ที่แบบควบคุมมันตัวอื่นที่ใช้แล้วหน้าจะแห้งตึงใช่ไหมคือตัวนี้ใช้แล้วหน้าจะยังนุ่มอยู่นะคะ ไม่แห้งไม่ลอกผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ จากดอกดาวเรืองที่จะช่วยในการรักษาสิวนะคะ ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะมันก็อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวด้วย คือแอนใช้อะบางทีแอนล้างหน้าใช่ไหมแล้วแบบตรงคอแอนแบบเป็นสิวอะไรอย่างงี้ถูถูถูลงมาตรงหลังอะไรเงี้ยใครเป็นสิวที่หลังก็คือใช้ได้ทั้งหน้าทั้งคอเลยนะคะ ใครที่เป็นสิวนะคะ ก็บอกลาสิวง่ายๆไม่ต้องง้อโฟมนะคะ เพียง ห้าสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะ คือคุ้มมากเนี่ยทุกคนก้อนเนี้ยแอนใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอะถูถูถูอย่างนี้ใช่ไหมคือดูดิมันก็ยังก้อนใหญ่อยู่เลยนะกลิ่นหอมด้วยถูกแล้วก็ดีใช้ดีบอกต่อนะคะ ก็มาบอกทุกคนเพียงเท่านี้ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย